สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ BIMMERJOURNEY นะครับ เป็นรายการที่เปิดใหม่ในปี สองพันยี่สิบห้า นี้เลยในช่อง BIMMERMEET Magazine Thailand นะครับ เป็นรายการที่ผมเนี่ย บี เอ็ม ดับเบิลยู คู่ใจนะครับ พาไปกิน พาไปเที่ยว เอารถเนี่ยไปถ่ายรูปที่สำคัญครับ ผมจะพาทุกคนเนี่ยไปเจอ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะตามจังหวัดต่างๆนะครับ อยากรู้ว่าเขาแต่งกันยังไง ไม่ว่าจะเป็นรถเก่ารถใหม่จะแต่งหรือไม่แต่งคลาสสิกแต่งซิ่งแต่งแนวไหนนะครับ มาพบปะมาพูดคุยมาพบเจอกันได้เลยนะครับกับรายการ BIMMERJOURNEY นะ รถที่ผมพามาวันนี้นะครับเป็นรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ สามสิบ นะครับเป็น สามสามศูนย์ อี นะ ตัวนี้เป็นรุ่นของปี สองพันสิบเก้า นะครับ แล้วก็คันนี้เนี่ยผมใช้มา ห้า ปีแล้ว ชุดแต่งรอบคันเนี่ยเป็น M Perf นะ แล้วก็ตกแต่งอะไรบ้างก็มีเป็นเบรก M Performance นะครับ ล้อเป็นของ เอฟ แปดสิบ นะครับ เป็นหน้า เก้า หลัง สิบ ยางเป็น Michelin Pilot Sport สี่ นะครับ ที่สำคัญตัวนี้ติดฟิล์มเป็นหน้าใสหลังดำสไตล์รถซิ่งเลยนะครับ เป็นรถ Daily Use ของผมตัวนี้จูนด้วย Boost Mod สาม นะครับ แรงม้าอยู่ที่ สามร้อยเจ็ดสิบแปด แรงม้า เป็นรถ Daily Use นะครับ ขับได้ประจำวันเลย ผมตัดสินใจว่ารอบนี้เอาคันนี้มาขับเที่ยวนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ชะอำครับ ผมออกจากกรุงเทพมาตอนเช้าเลย ตั้งใจว่าจะแวะมาทานอาหารเช้าที่ชะอำนะครับ เป็นอาหารเช้าที่เป็นร้านเล็กๆนะครับ ร้านลับที่ผมบอกได้เลยว่าถ้าคุณรู้จักร้านนี้นะ คุณจะรักแล้วก็จะแวะมาทานกันไป เดี๋ยวผมพาไปดูครับว่าร้านนี้อยู่ตรงไหนไปเลยครับ เอามาม่าต้ม ไม่ได้กินมาม่าต้มตอนเช้าโคตรนานอ่ะความบังเอิญเว้ยมาเจอร้านนี้เพราะว่าพี่เคยมาทำงานที่บ้านพันท้ายใช่ป่ะแล้วพอมาทำใช่ป่ะวันนั้นแบบเบื่อกินอาหารเช้าโรงแรมไงก็เลยเออนัดกันว่าเอ้ยเดี๋ยวมากินอาหารเช้าริมถนนดีกว่าปรากฏโอ้โหร้านนี้แม่งเป็นร้าน rare item
มาแล้ว
และยังไม่จบแค่นั้น มีไข่คนแบบชะอำไส้กรอกเซตนี้ จัดเต็มกองทัพต้องเดินด้วยท้อง มื้อเช้าคือสำคัญที่สุดสำคัญทุกเช้า <laughs> ทานอาหารเช้าเรียบร้อยแล้ว เดินทางมุ่งหน้าต่อสู่หัวหินนะครับ ทีมงานบอกว่ามีคาเฟ่อยู่เจ้าหนึ่งนะ ไปแวะทานกาแฟก่อน กดโลดูแล้วนะครับ จากชะอำนะ ไปถึงร้านกาแฟเนี่ยระยะทางประมาณสัก ยี่สิบหก กิโลนะครับ ขออนุญาตพูดเรื่องฟิล์มนิดนึงนะ ตอนรับรถมาเนี่ยทางโชว์รูมก็ติดฟิล์มให้เรามาใช่ปะฟิล์มที่ได้มาตอนแรกเวลาขับกลางวันใช่ไหมครับ มันจะมีเหมือนมีฝ้ามีหมอกบางๆ เวลาโดนแดดจ้าๆเนี่ยจะเป็น แต่ตั้งแต่ไปติดฟิล์มของ Avery Dennison มาเนี่ยนะครับ บอกเลยว่าอาการฝ้าเนี่ยหายไปเลย แล้วก็ที่น่าแปลกคือเราอะเอาตรงๆนะ ผมมันไม่เคยใช้ฟิล์มเซรามิกนะ เพิ่งจะรู้ว่าฟิล์มเซรามิกเนี่ยเวลาติดปุ๊บเนี่ยการกันความร้อนตอนกลางวันเนี่ยปกติผมเป็นคนไม่ชอบขับรถกลางวันนะพอรู้สึกว่าเออเราอะด้วยความที่เราชอบขับรถฟิล์มใสใช่ป่ะก็รถซิ่งอะก็ชอบใสๆเห็นข้างในโชว์ข้างในเลยเงี้ยเห็นในรถใช่ไหมครับ เราก็เลยไม่เลือกติดฟิล์มดำนะก็เลยคันนี้ยังติดครึ่งคันเฮ้ยแต่แปลกมากรอบนี้ติดฟิล์มเปลี่ยนฟิล์มมานะครับปรากฏว่าความร้อนมันลดลงนะพอความร้อนลดลงเนี่ยก็ทำให้แอร์รถยนต์มันเย็นมากขึ้น อันนี้เป็นข้อดีของฟิล์มเซรามิกเลยครับ ปกติไม่ยอมมาเลยนะครับ รอบนี้มาเพราะว่าฟิล์มด้านหน้าเชื่อไหมปกติเนี่ยไปนั่งหลังรถเลยนะ แต่รอบนี้ยอมนั่งข้างหน้านะครับ เพราะว่าติดฟิล์มมาใหม่ข้างหน้าไม่ร้อนแล้ว ตัวร้านทุกคนบรรยากาศดีมากเนี่ยให้ดูด้านหลังนะ แล้วก็เป็นร้านเล็กๆนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นจุดสั่งกาแฟตรงนี้นี่ จุดสั่งกาแฟอยู่ตรงนี้นะ แล้วก็เป็นร้านที่มันจะติดทะเลแบบนี้เลยนะครับ ส่วนด้านหลังเนี่ยวิวบรรยากาศแบบคุณดูดิ นี่เลย หาดอยู่ตรงนี้ด้านหลังนะครับ นี่ร้านชื่อว่าริฟลิมเลอยู่ซอยหัวหิน หกสิบเจ็ด ใครขับรถลงใต้เนี่ยแวะมาทานกาแฟร้านนี้ได้ครับ ออกจากคาเฟ่แล้วนะครับกำลังจะไปที่อุทยานแห่งชาติปากน้ำปราณ เมื่อกี้กด location ดูเนี่ยมันประมาณสัก ยี่สิบสี่ กิโลประมาณ สิบแปด นาที พอดีน้ำมันเราใกล้หมดนะครับ เดี๋ยวขออนุญาต แวะเติมน้ำมันนะ ที่ปั๊ม Caltex กันก่อนเลยนะครับ เก้าสิบห้า เทคลอน เต็มถังครับ คือปกติเวลาเราใช้รถยุโรปเนี่ยนะครับ เรื่องน้ำมันเนี่ยต้องพิถีพิถันนะครับ เพราะว่ารถยุโรปเนี่ยกำลังอัดจะสูงกว่านะ เหตุผลหนึ่งที่ผมเติม Caltex เนี่ยเพราะว่าตัว Caltex อะครับมันเป็นน้ำมันที่เกรดพรีเมียมคุณภาพระดับโลกนะปกติเนี่ยตัวน้ำมันพรีเมียมเนี่ยถ้าเติมราคามันก็จะแพงใช่ไหมครับแต่ตัว Caltex เนี่ยน้ำมันเนี่ยเป็นเกรดพรีเมียมเลยนะครับโดยเฉพาะตัว Techron เก้าสิบห้าเนี่ยเติมแล้วเนี่ยเครื่องยนต์เนี่ยจะทำงานเต็มประสิทธิภาพเลยครับ เรากำลังยูเทิร์นนะครับ ไปร้านชื่อว่าซี่โครงปราณ เมนูที่สั่งนะครับมีราดหน้านะราดหน้าเป็นหมูหมัก แล้วก็เส้นหมี่หมูหมักราดหน้า เส้นใหญ่ซี่โครงนะครับ แล้วก็ผมสั่งมาเป็นเกาเหลาซี่โครงมาดูใกล้ๆนี่ตัวซี่โครงจะเป็นซี่โครงอ่อนแบบนี้นะครับ แล้วก็มากับซี่โครงแบบนี้เลยนะ ทุกคน โคตรอร่อย ซี่โครงมากนุ่มละลายในปากมาก ทีนี้เรามาชิมราดหน้าหมูหมัก โอ้โหโคตรนุ่มอ่ะ เด็ด เราอิ่มท้องแล้ว เดี๋ยวเราจะไปกันที่ อุทยานแห่งชาติปากน้ำปราณนะเขาบอกว่าที่นี่ ถ่ายรูปสวยมีป่าโกงกางที่ใหญ่มากๆนะครับ แล้วเวลาถ่ายรูปออกมาเนี่ยจะสวยมากไป โอเคผมจำได้ว่าตอนที่มาคราวที่แล้วมันช่วงโควิดนะครับ มีเพิ่มเติมคือด้านหลังนี่มีร้านกาแฟด้านหลังนะครับ แล้วก็บรรยากาศในนี้ร่มรื่นมาก ฝั่งตรงข้ามด้านหลังทางนู้นนะครับ จะเป็นป่าโกงกาง เดี๋ยวผมอ่ะจะพาเข้าไปเดินเล่นหนึ่งรอบ ใช้เวลาประมาณสักเกือบเกือบครึ่งชั่วโมงมั้ง ไปเดี๋ยวพาไปดูด้านในกันครับตอนนี้เราเดินเข้ามาด้านในฮะวนอุทยานเป็นป่าโกงกางนะครับ ที่ปากน้ำปราณด้านในก็จะเป็นแบบป่าโกงกางโบราณนะอายุ มากกว่า สี่สิบ ปี รู้เปล่าป่าโกงกางนี่เขาไปทำอะไร ทำถ่านดิไม้โกงกางนี่ทำถ่านดีมากนะ เมื่อกี้ไปจุดชมวิวมาครับ ตอนนี้กำลังจะเดินออกแล้วนะครับ เป็นอีกหนึ่งจุดเช็คอินนะครับ ที่ผมมองว่าเราน่าจะมาวนอุทยานปราณบุรีนะครับนะ ก็ยังไงฝากที่นี่ไว้ด้วยนะ บรรยากาศดี น่ามาเที่ยวมากเลยจ้า ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปปากน้ำปราณนะครับ ตรงนั้นเขาจะเรียกว่าธนาคารปูม้านะ อีกระยะทางอีกประมาณ หนึ่งจุดแปด กิโลเมตร ห้า นาทีนะครับ เดี๋ยวไปดูซิว่าไอ้เจ้าธนาคารปูม้าตรงปากน้ำปราณเนี่ย มันจะมีของอะไรขายบ้าง และมีมุมไหนสวยๆ ถ่ายรูปเล่นได้บ้าง ไปดูกันครับไป ทุกคนครับ ตอนนี้เราถึงแล้วนะครับ ปากน้ำปราณนะ สุดแล้วถ้าเกิดเมื่อกี้ดูจากแมปเนี่ย ตรงนี้คือปากน้ำจริงๆเลยนะครับ เดี๋ยวดูฟุตมุมสูงบินโดรนให้ดูว่าตรงนี้มุมนี้สูงขนาดไหน เผื่อเพื่อนๆเนี่ยอยากมาเที่ยวมาถ่ายรูปเล่นกันมาตรงนี้เลยครับ และแล้วเราก็มาถึงบริเวณจุดที่เราอยากจะมาถ่ายรูปกันนะครับ ด้านหน้านะ เป็นตาลสามต้นทุกคน ด้านหน้าเนี่ยร่มด้วย แดดไม่ร้อนนะครับ นี่ให้ดูด้านหน้า ตาลสามต้นครับ เรามาถึงแล้วนะครับ ตาลสามต้นอำเภอปราณบุรีนะ อันนี้เป็น location ที่เราตั้งใจว่าจะมาถ่ายรูปนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราเนี่ยจะดูพระอาทิตย์ตกกันตรงนี้เลยนะ เอารถมาจอดตรงนี้ แล้วก็ถ่ายรูปให้ติดตรงนี้เป็น feel ไมอามี่นะฮะ ก็บอกว่าตรงนี้เป็นถ่ายรูปออกมาแล้วเหมือนเมืองนอก รูปที่ได้ออกมาเหมือนเมืองนอกหรือเปล่า วิดีโอที่ได้ออกมาเป็นยังไงบ้างไปชมกันเลยครับ เดี๋ยวใครนะขับ บี เอ็ม มาแล้วมาจอด meeting กับเรานะ เราเลี้ยงนี่เลย แดงโซดา เขียวโซดาสิงห์นะครับ มาเดี๋ยวรอดูเลย คันนี้เมื่อกี้เห็นนะครับมาเป็นกวนแรกเลยคันนี้เป็นสามหกสีขาวนะครับแต่งที่อู่ไหนเราทำที่อู่ไหนครับ
อ่ะโฆษณาเลยแล้วกันนะคะ
อ่าเออว่าไป
บี เอ็ม Content นะคะ อยู่บ้านโป่งราชบุรีค่ะ
ฝากด้วยนะครับอู่ บี เอ็ม Content
ตัวนี้เป็น M หมดเลยค่ะ
ล้อเป็นล้ออะไรครับ
ตัวนี้ก็เป็น เอ ซี เป็น เท ทู
ใส่สอง สี่ ห้า สี่ สิบ สิบเจ็ดเลยเหรอโหไม่เหลือ <laughs> เราอยู่กับอีกคันนึงนี่คันนี้สวยมากเป็นสามหกสีแดงนะครับเครื่อง สองพันห้าร้อย
ใช่ครับ
อ๋อโอเคแดงเดิมมันเป็นแดงเลือดหมู
ใช่ครับแดงแดงของ
ใช่ไหมแล้วก็ แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นแดงแบบเหมือนแดงเฟอร์เมื่อกี้แจกติ๊กเกอร์น้องไปแล้วดีใจนี่น้องมาคนแรกๆเลยนะครับนะขับเก๋งของอำเภอปราณบุรีนะครับเดี๋ยวนี่คนแจกติ๊กเกอร์นี่เขาขับคันนี้มาเป็น อี สามสิบ นะครับได้มานานยังครับคันนี้
เอ่อ จริง ๆ คันนี้เพิ่งได้มาไม่นานครับ แต่ว่ารถมันก็มีประวัติอยู่ เพราะว่าผมเคยมีคันหนึ่งทำมานานแล้ว ทำมา ส ห้าหก ปี แล้วก็
ครับ
คือต้องปล่อยไป เอ่อ พอดีมีความพร้อมก็เลยไปอ้อน อ้อนเจ้าของเก่าที่ ที่ ที่ขายไป
เดี๋ยวนะคันนี้เป็นรถเก่าที่ขายไปแล้วซื้อกลับมาเหรอ
ใช่ครับ
โหแม่ง
<chuckles>
story ว่ะ
รักครับ รักเขา รักเขา
อ๋อ
จริง ๆ รักเขามาก รักเขามาก
เฮ้ยจริงๆบางทีรถบางคันมันมีเรื่องราวกับเราเนาะมันมีเรื่องราวกับเราจริงๆ
ใช่ครับแล้วก็ด้วย ด้วยจังหวะด้วยครับ ด้วยจังหวะที่เขา เขาปล่อยพอดี
อืม
คือแบบมัน โอ้ พรหมลิขิตครับ
อืมโหต้องขอบคุณพี่เหมียวมากวันนี้มาร่วมงานเดี๋ยวยังไงติดตามเพราะว่ารายการ
โอ้ ได้
BIMMERJOURNEY เนี่ยนะครับผมตั้งใจว่าอยากจะขับรถ บี เอ็ม เนี่ยไปตาม location จังหวัดต่างๆโอ้ขอบคุณมากเลยนะครับ
ได้ครับ ติดตามครับติดตามครับ
วันนี้อุตส่าห์มาร่วมนี่แล้วจะบอกให้
ครับผม
เดี๋ยวผมจะเลี้ยงน้ำด้วยเป็นขออนุญาตเสิร์ฟเป็นน้ำแดงโซดาสิงห์
อ๋อ <chuckles> ได้ครับผม
ใครตั้งใจว่าเดี๋ยวใครมาขับ บี เอ็ม มาเดี๋ยวเราจะเลี้ยงน้ำให้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตเอาน้ำมาเสิร์ฟนะครับ
ได้ โอเค ได้ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับโอเคจบวันแรกแล้วนะครับกับ BIMMERJOURNEY วันที่หนึ่งนะทีแรกใจแป้วนะนึกในใจเฮ้ยเราประกาศไปจะมีคนมาหรือเปล่าปรากฏวันนี้มีคนมาหลายคนแล้วก็มาจากทั้งราชบุรีนะครับคนท้องที่ก็มามีคนกรุงเทพมาด้วยนะจริงๆขับผ่านไปผ่านมาหลายคันยังไงเรามาเจอกันนะครับพบปะพูดคุยไม่ว่าคุณจะเป็นขับรถรุ่นเก่ารุ่นใหม่จะแต่งไม่แต่งขอแค่คุณเนี่ยมีใจรักรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับวันนี้เดี๋ยวจบปิดคลิปวันแรกไว้เท่านี้ก่อนพรุ่งนี้มีกิจกรรมอีกเยอะแยะมากมายมีสถานที่พาไปกินพาไปเที่ยวนะครับพรุ่งนี้เป็นยังไงตามชมเลยครับ